สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นลายเดรสแมวนะคะ แมวใส่แว่นตาสวยมากนะจ๊ะ โอเค อันนี้คือแต่งไม่เยอะนะคะ จะใส่อะไร ตรงแว่นตานะคะ อันนี้จะเป็นแมวเรืองแสงนะคะ แมวสะท้อนแสง อันนี้ก็จะเป็นเดรสธรรมดาค่ะ ปักหน่อยนึง ปักที่แว่นตา สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ไม่ชอบลายปักเยอะก็แนะนำลายนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้รอบอกอยู่ที่ 44 ค่ะ เดรสลายแมวรอบอกอยู่ที่ 44 ความยาวของเดรส 37 นะคะ ความยาวของเดรส 37 นะคะ โอเค เดี๋ยวนะคะให้ดูข้างหลังเนาะ ข้างหลังก็คือไม่ได้ปักอะไรเลย ข้างหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะ จะโล่งเลยไม่ได้ปักนะคะ ข้างหน้า ลายนี้ไม่เยอะนะคะ ลูกค้า เป็นงานปักไม่เยอะนะคะ นี่ ลูกค้าสามารถ สั่งตัดตามขนาดของตัวเองได้เลยนะคะ นี่สวย สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ไม่ชอบงานปักเยอะนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ไม่ชอบงานปักเยอะ ตัวนี้รอบอกค่ะ รอบอกอยู่ที่ 44 ความยาวของเดรส 37 นะคะ โอเค สามารถ สั่งได้ตามขนาดไซส์ของลูกค้าเลย ลูกค้าท่านไหนสนใจสมัครตัวแทนจำหน่ายนะคะ สอบถามเข้ามาใน inbox ได้เลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ